เชื่อมข้อมูลจากไฟล์ 2 มาทำงานในไฟล์ 1 ด้วย PowerQuery วันนี้ก็จะแนะนำวิธีการเชื่อมข้อมูลของไฟล์ 2 ไฟล์อย่างง่ายๆนะครับ Data ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็น Data เป็นยอดขาย จากนั้นเราอยากรู้ว่ายอดขายแต่ละยอดที่ขายแต่ละจังหวัดเนี่ยใครเป็น Manager ที่ดูแลอยู่นะครับ เราก็จึงมีตารางอีกตารางหนึ่งอยู่คนละที่กันนะครับ เป็นตารางของ Manager อยากจะให้ข้อมูลของ Manager มาเชื่อมเข้าในตารางของยอดขาย ปิดไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์ออกไป แล้วก็เปิด Excel ใหม่มา 1 Excel จากนั้นไปเมนูชื่อ Data Get Data แล้วก็ไปที่ From File เลือกไฟล์ From Workbook แล้วเราก็ browse ไปหาที่ที่เราเก็บไฟล์ ไฟล์ผมอยู่ที่โฟลเดอร์ Data เปิดไฟล์ Sales Data Analyze ขึ้นมาก่อน Import คลิก Source กด Transform Data Power Query ก็จะดึงเอาไฟล์ Sales Analyze เข้ามาให้ จากนั้นเราก็เรียกดึงไฟล์อีกไฟล์หนึ่งเข้ามา เราใช้ New Source ไปที่ไฟล์เลือก Workbook เหมือนกัน คราวนี้เลือก Manager เป็นไฟล์เบอร์ที่ 2 ของเรา Import เข้ามาเช่นกัน จากนั้นก็คลิก Sheet นะครับ นี่เป็นชีตของ Manager กดโอเค ตั้งชื่อ Query ตัวนี้ว่าเป็น Manager List แล้วก็สังเกตว่า header ของตารางนี้ยังไม่เป็น header เพราะว่า header จริงๆ เป็นคำว่า salesperson province แล้วก็ geography แต่ตัวนี้ยังไม่เป็นเลย เราก็เลย promote header เป็น use first row as header manager use first row as header sales manager ก็จะขึ้นไป salesperson ก็จะขึ้นไปเป็น header แล้วก็ province ขึ้นไปเป็น header เราได้ data ที่ถูก query เข้ามา 2 ตัวแล้ว ตอนนี้เราอยากจะสร้าง query อีกหนึ่ง query ใน Power Query เพื่อที่จะใช้ในการดึง 2 ตารางนี้เข้าด้วยกัน คลิกไปที่ query ชื่อ source จากนั้นไปเมนูชื่อ Merge Query คลิก Merge Query จากนั้นก็เราไปเลือกตัว Manager List ที่อยู่ข้างล่าง เลือก Province เพื่อเอาไปเชื่อมกับตารางที่เป็น Province ที่อยู่ข้างล่าง เพื่อบอกว่า 2 ตารางนี้เชื่อมกันอยู่ จากนั้นเราก็เลือกการ join แบบ left outer join จากนั้นก็กดโอเคเลย เพียงเท่านี้ Power Query ก็จะดึงตารางใหญ่ของเรา แล้วก็ดึงตาราง Manager เข้ามาใส่ที่นี่ เรา expand เพื่อจะเอาเพียง Data เข้ามา ว่าแล้วเราก็ไปคลิกเลือก เอา Sales Person เท่านั้น เพราะ Province เรามีชื่อแล้ว แล้วก็ Geography เรายังไม่ต้องการเวลานี้ จากนั้นก็ use คลิกออกไปเลย use original column name เพื่อตั้งชื่อเป็น prefix เราไม่ได้ต้องการอะไร กดโอเคปุ๊บแบบนี้เราก็จะได้ชื่อ Manager มาเรียบร้อย จากนั้นเราก็ export ข้อมูลออกไปโดยใช้เมนูที่ชื่อ close and load ว่าแล้วก็ close and load ออกไปเลยปึ๊บแบบนี้ กดโอเค เราก็จะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมา 1 ไฟล์ มีชีต2ชีต ชีตหนึ่งชื่อ Sheet Manager List ซึ่งเป็นรายชื่อ Manager แล้วก็ Sheet Source ซึ่งจะมียอดขาย แล้วก็มี Manager อยู่ที่นี่ครับ จากนั้นเพื่อให้เห็นว่า Power Query ทำงานได้อย่างสะดวก แม้ว่า Data มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ Power Query ก็ยังสามารถรู้จักและสามารถปรับ Data ให้เราอย่างอัตโนมัติ ผมจะลองเปลี่ยนข้อมูลของจังหวัดเชียงราย เดิมทีคนที่ดูแลคือคุณอนุชา เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน Data นี้ที่ Source แล้วลองมาดูซิว่า Power Query ช่วยงานเราอย่างไร มาแล้วผมก็ไปเปิดไฟล์ขึ้นมา ก็ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ Manager List จากเดิมเชียงรายเคยเป็นคุณอนุชา ผมเปลี่ยนชื่อเป็นคุณพิชาติ จากนั้นก็เซฟไฟล์เก็บไว้ ปิดไฟล์ไป ตอนนี้กลับมาที่ไฟล์ที่เป็น Power Query ของเรา คลิกขวา refresh refresh ปั๊บ เพียงเท่านั้นเชียงรายทั้งหมดก็จะเป็น Manager ที่ชื่อพิชาติ ลองคลิกดูเชียงราย Manager ก็จะกลายเป็นพิชาติทันที นี่เป็นความสามารถของ Power Query ที่มีประโยชน์มาก ๆ ทำให้งานของเรามีความเป็น Dynamic เสมอ หวังว่าเทคนิคการใช้ Power Query นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งาน Excel ทุกวัน และพบกันในคลิปต่อ ๆ ไปครับ สวัสดีครับ